หลังจากการผ่าตัดผ่านไปแผลผ่าตัดเน่าดำแผลไม่ยอมติดนะครับเลือดไหลออกตลอดเวลาช่วงนี้เป็นช่วงที่เลวร้ายที่สุดทำไมมันแย่อย่างนี้เราคงตายแน่นอนแล้วนะครับก็ได้อุทิศร่างกายไว้ที่โรงพยาบาล เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะที่ 4 พอมันเข้าระยะที่4เนี่ยมันจะแสดงอาการที่รุนแรงมากขึ้น
ครับ
ครับเช่นเราเดินไปไม่กี่ก้าวก็จะหมดแรงบ้านก็จะหมุนซึ่งเข้าสู่ขบวนการรักษาทางด้านการแพทย์
ครับ
ด้วยการให้คีโม
การเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวในมุมของการแพทย์ถือว่ารักษายากไหมครับ
ยากต้องถ่ายเลือดต้องอยู่ที่ไขกระดูก
แต่ในมุมของครับ
ซึ่งเป็นส่วนที่ผลิตเซลล์
ครับ
ที่จะกลับไปเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวเซลล์เม็ดเลือดแดงแต่มันเป็นมะเร็งอยู่ตรงนั้นนะ
หลังจากการผ่าตัดผ่านไปผมเป็นโรคเบาหวานแผลผ่าตัด 30-40 เข็มนั้นแผลไม่ยอมติดนะครับเลือดไหลออกตลอดเวลาทุกวันต้องเข้าห้องผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อตัดเนื้อที่เน่าทิ้งช่วงนี้เป็นช่วงที่เลวร้ายที่สุดทำไมมันแย่อย่างนี้นะครับช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงให้คีโมแล้วก็อาการมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงก็มีการเลี้ยงรุ่นสมัยมัธยมเล่าให้เพื่อนฟังว่าเราป่วยนะไอ้ที่มาวันนี้เนี่ยก็จะได้มาเจอเพื่อนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะมาล่ำลากันนะครับก็มีเพื่อนคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่า ถ้าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้นเราจะต้องหายเราคิดว่ามันเป็นไปได้เริ่มทานเจ้านวัตกรรมตัวนี้จนกระทั่งวันตรวจเลือดคุณหมอก็บอกว่ามันลดน้อยลงจนไม่สามารถทำร้ายร่างกายเราได้อีกแต่ยังมีอยู่แต่หลังจากที่เราทานมันไปอีกระยะหนึ่งไปตรวจทางโลหิตวิทยาก็พบว่าไม่มีเซลล์มะเร็งอยู่ใน เลือดเราแล้วเพราะนั้นเราก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตเพราะนั้นชีวิตต่อไปนี้เนี่ยก็จะสนุกสนานรื่นเริงทำอะไรก็ได้ที่อยากทำที่เวลาที่เราส่งข่าวไปว่าเราดีขึ้นหรือไม่มีแล้วเนี่ยนะทุกคนก็แสดงความยินดีกันทั้งนั้นแหละครับ
มีอะไรอยากฝากถึงอาจารย์พิเชษฐ์ไหมครับ
คุณเป็นเพื่อนรักที่ผมรักมากที่สุดคุณได้ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์อีกมากมายได้มีชีวิตอยู่ต่อได้อยู่กับครอบครัวที่เขารักขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะขอบคุณที่ให้ชีวิตเรา